สวัสดีครับ ดูง่ายๆสไตล์ โช บ้านไร่วันนี้นะครับ เรามาชมของหายากของหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือพระกิ่งและพระชัยวัฒน์นะครับ ออกวัดโพธิ์ปรือแวงปี 2533 นะครับ เรามาดูกันคร่าวๆ พระกิ่งสร้างเมื่อปี 2533 นี้ครับ จะเป็นพระกิ่งเทโบราณนะครับ จะมีด้วยกัน 4 พิมพ์นะครับ มีด้วยกัน 4 พิมพ์จำนวนการสร้างเนี่ยประมาณพิมพ์ละ 200 กว่าองค์นะครับ บางท่านก็บอกว่า 245 บางท่านก็บอก 290 ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นพระกิ่งเนี่ยจะมีต่อโค้ดกำกับแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะ มีต่อโค้ดกำกับนะครับนี่ แล้วก็ส่วนมากจะมีจานนะ ส่วนใหญ่จะมีจานนะครับ พระกิ่งนะ ส่วนใหญ่จะมีจานนะ มีด้วยกัน 4 พิมพ์นะครับ เป็นเทแบบเทโบราณ มีด้วยกัน 4 พิมพ์ พิมพ์ละ 200 กว่าองค์นะครับประมาณ 240 องค์นะผมตีง่าย 245 องค์ประมาณนี้จากหนังสือหรือจากการพูดต่อๆกันมานะครับ แล้วก็พระชัย เป็นพระชัยออกวัดโพธิ์ปรือแวงเหมือนกันนะครับ นี่จำนวนการสร้างจากการเล่าขานกันมานะครับ จะมีจำนวนการสร้างประมาณ 500 องค์นะครับ ประมาณ 500 องค์นะครับ นี่นะ ก็จะมีต่อโค้ด แล้วจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อก็ประมาณ 500 องค์นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณออกวัดโพธิ์ปรือแวงนะจะเป็นหน้าหลวงปู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูมีในหนังสืออยู่นะหนังสือเล่มสีน้ำเงิน นี่ จะเป็นเหรียญหล่อแบบนี้นะครับ ออกวัดโพธิ์ปรือแวงนะครับ ปี 2533 นะครับ นี่เรามาดูกันคร่าวๆสำหรับพระกิ่งก็ถือว่าเป็นพระหายากนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่องค์หนึ่งนี่ต้องขึ้นหลักหมื่นนะครับ นี่นะ วิธีการดูก็ไม่ยากครับ ก็มีโค้ดกำกับนะครับ แล้วแต่พระรุ่นนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเกนะ แต่สำหรับพิมพ์นี้นะครับ เป็นการเทแบบโบราณนะครับ ผมจะมีทริคเล็ก ๆ เนี่ย ถ้าหยิบขึ้นมานะครับ เป็นเฉพาะพิมพ์นี้นะครับ เท่าที่พบเจอนะ เฉพาะพิมพ์เนี้ยถ้าหยิบมาแล้วพลิกหลังนะครับ นี่ดูสังเกตใต้ฐานตรงนี้นะ ส่วนมากนะครับ ส่วนมากจะเป็นรูเป็นหลุมๆแบบนี้เกือบทุกองค์นะฮะเนี่ย ผมเจอหลายองค์นะเป็นแบบนี้ทุกองค์นะน่าจะเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับ แต่เฉพาะพิมพ์นี้นะเฉพาะพิมพ์นี้นะครับ ส่วนพระชัยนะครับก็ต่อโค้ดชัดเจนนะครับนี่ นะฮะ จำนวนการสร้างประมาณ500องค์นะครับ ผมก็ยังไม่เห็นมีเก๊ออกมานะครับเพราะว่าพระหายากเนาะแต่ว่าราคาพระชัยก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับยังไม่แรงมากเนาะ แต่ว่าก่อนเล่นหากัน สมัยก่อนเนี่ย เล่นหากันมีราคาพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหล่อหรือเป็นพระชัยนะครับ เห็นไหม ก็ถือเป็นพระหลวงพ่อคูณที่หายากนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยคนเล่นหาเนี่ย คนรู้จักหรือเล่นหาเนี่ยจำนวนน้อยนะครับพระก็เลยราคาไม่ค่อย รุนแรงเหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าได้พบเจอการพบเจอเนี่ยหายาก แล้วเซียนรุ่นใหม่ๆก็ทำให้เซียนรุ่นใหม่ๆเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้อขายกัน คนที่มีก็หวงแหนนะครับไม่ค่อยเอาออกมาปล่อยให้เช่านะครับราคาก็เลยไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำรุ่นแล้วกัน ไม่ได้บอกว่า เก๊แท้ยังไงนะครับเพราะว่าหนึ่งคือผมก็ยังไม่เห็นเก๊นะเพราะว่าเป็นพระที่ว่าหายากพอสมควรนะครับ ก็หยิบมาแล้วก็ดูโค้ดจำโค้ดแม่นๆนะครับนี่เป็นโค้ดตัวนี้นะ เป็นโค้ดตัว มะนะฮะ นี่แล้วก็มีขึ้นมาอย่างนี้ครับอย่าลืมนะครับจะมีคล้ายๆกันเนี่ยโค้ดตัวนี้จะเหมือนคล้ายๆอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะครับ จะมีโค้ดลักษณะแบบนี้แต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นตัวอะหรือเปล่านะครับไม่ใช่ตัวมะนะ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะ บางทีแต่ก็ สินใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าโค้ดเนี่ยคนละตัว นี่โค้ดตัวเดียวกันเลยครับ เห็นไหม โอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ดูง่ายๆสไตล์โช บ้านไร่ก็แค่มาแนะนำนะครับว่าวันนี้ของหายากคือ กิ่งโพปูแวงปี2533นะครับแล้วก็พระชัยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ